ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ หนึ่งร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ สองบาทสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ สามบาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ สี่บาทสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคละขนาดวันนี้ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่วันนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ